เข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของ KKP Focus นะคะ ยังคงอยู่กับดรสุภวุฒิสายเชื้อค่ะ ซึ่งเมื่อกี้อาจารย์ได้พูดไปละเกี่ยวกับปัจจัยในต่างประเทศ ซึ่งดูเหมือนเนี่ยนะคะ เราอาจจะคุยกันแค่ประเด็นสองประเด็น
อืม
แต่อาจารย์คะ
ครับ
สิ่งที่น่ากลัวก็คือเหมือนสถานการณ์ตอนนี้ตลาดก็ไม่ได้ใส่ใจในเรื่องที่เราคุยกันเท่าไหร่
ใช่ครับ
แต่ที่อาจารย์พูดมาเนี่ย ถ้าเกิดดูผลที่มันจะกระทบแล้วมันเป็นวงกว้างมากเลยนะคะ
ใช่ครับก็ก็ <coughs> น่าสนใจมากนะครับว่าทำไมตลาดยังไม่ได้รู้สึกเลยแต่ว่า ก็น่ากลัวตรงที่ว่าถ้าเกิดถึงจุดหนึ่งตลาดเริ่มรู้ว่าอาจจะเป็นปัญหาได้ก็อาจจะมีผลกระทบค่อนข้างจะรุนแรง อย่างเช่นที่เราคุยกันเมื่อกี้เนี่ยเรื่องเรื่องว่าทุกอย่างสืบเนื่องมาจากที่
ค่ะ
จีนไม่สามารถหรือไม่พร้อมที่จะกดดันเกาหลีเหนือใช่ไหมครับฉะนั้นอเมริกาเองก็ต้องมาเริ่มกดดันเกาหลีเหนือ
ค่ะ อืม
อย่างอย่างที่เราทราบสัปดาห์นี้เนี่ยเดี๋ยวรัฐมนตรีต่างประเทศอเมริกาก็จะเดินทางมาในภูมิภาคเราแวะที่เมืองไทยด้วยนิดหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ไปประชุม ประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนบวกกับเขาเรียกว่าอาเซียน
ค่ะ
Regional Forum นะครับตรงนั้นเนี่ยจะมี รัฐมนตรีเกาหลีเหนือเข้าใจว่ามาด้วยอเมริกาคงต้องมาอยากกดดันเกาหลีเหนือเอง
อืม
ตรงนี้เนี่ย มีความเป็นไปได้ด้วยว่าอเมริกาจะเริ่ม กดดันเกาหลีเหนือเพิ่มโดยการทำที่เรียกว่า secondary sanction คือแทนที่จะไปคว่ำบาตรเกาหลีเหนือโดยตรง
ค่ะ อือฮึ
ก็จะคว่ำบาตรบริษัทนิติบุคคลที่เป็นนายหน้าให้กับ
อืม
เกาหลีเหนือ
อืม
นะครับซึ่งจีนเนี่ยธนาคารแห่งหนึ่งโดนแล้วบริษัทต่างๆเริ่มโดนแล้ว
ค่ะ
บุคคลจีนก็เริ่มโดนแล้วซึ่งจีนไม่พอใจมากว่าคุณจะไปคว่ำบาตรเกาหลีเหนือแล้วมาทำไมมา
อืม มายุ่งกับจีน
ยุ่งกับคนของจีนนิติบุคคลของจีนอันนั้นอเมริกาจะทำมากขึ้นและอเมริกาตามข่าวเนี่ยมาเมืองไทยก็อาจจะอยากกดดันไทยว่าต้องไปช่วยกัน
ค่ะ อืม
นะครับคว่ำบาตรเกาหลีเหนือด้วยอันนี้ก็จะเริ่มมีผล
อืม
กระทบ เมื่อกี้ที่บอกว่าพอเรื่องเกาหลีเหนือจีนไม่สามารถทำได้ตามที่อเมริกาต้องการก็เริ่มใช้มาตราสามศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
กับจีนใช่ไหมครับมาตราสามศูนย์หนึ่งอันเนี้ยเขาเข้าใจว่าเขาจะใช้ ฟ้องเรื่องการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา ซึ่งประเทศไทยเราเองก็มีมีคล้ายๆมีคดีอยู่กับ
มีคดีอยู่
โอ้เยอะ
อเมริกาว่าเราอยู่
ค่ะ
เลย
เป็น priority watch list อยู่
ใช
อืม
ใน
่
special สามศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
นะครับฉะนั้นเรื่องพวกนี้มันก็จะถูกดึงขึ้นมาแล้วก็อาจจะ
อืม
อืม
เป็นความเสี่ยงเพิ่มเติมได้ นะครับผมว่าภาพโดยรวมเนี่ยจึงไม่ค่อยน่าไว้วางใจว่าทรัมป์พอมีปัญหาภายในประเทศมีปัญหาภายใน
อืม
White House
ค่ะ
แล้วไม่มีผลงานเลยกลายเป็นว่าเรื่องกีดกันการค้า โดยเฉพาะเรื่องการเข้าไปกดดันจีนเนี่ยเป็นเรื่องที่เดโมแครตสนับสนุนเต็มที่เลย
ค่ะ
อืม
นะครับฉะนั้นทรัมป์อาจจะมีแรงจูงใจให้ทำสิ่งนี้
ค่ะ
คืออย่างที่ดรออสตินว่าคือ Bad Trump เนี่ย
ครับ อืมครับผมใช่
ทำเพราะว่าได้ประโยชน์ทั้งการสร้าง
<laughs> เรียนถามพอดีครับ
แรงสนับสนุนในรัฐสภา
อืม
ซึ่งกลายเป็นว่าเป็นกลายเป็น
อ๋อ
bipartisan
ครับเป็นสองฝ่าย
นะครับคือทั้งสองสภาทั้งสองฝ่ายเห็นด้วย แล้วก็ไปช่วยกระตุ้นฐานเสียงที่เคยเลือกตัวเองเลือกทรัมป์เพราะทรัมป์เคยบอกว่าจะไปจัดการกับจีนซึ่งมาขโมยงานของ
อื ม
อเมริกา
ครับอืม
ฉะนั้นประเด็นพวกนี้ผมคิดว่าจะกลายเป็นเรื่องที่ทำให้มันจะมีเริ่มมีผลกระทบ
ค่ะ
อืม
ไปในเอเชีย
ครับ
นะครับ
งั้นขออนุญาตถามต่อเลยถ้าพอภาพเอ่อเรื่องของการค้าเรื่องของประเด็นเหล่านี้เนี่ยมีรุนแรงขึ้นผลกระทบมันจะเข้ามาสู่ไทยในแง่ของเรื่องของส่งออกไหมเพราะว่าการส่งออกเราในช่วงที่ผ่านมาเหมือนจะดีเอ่อทดแทนเรื่องของเศรษฐเศรษฐกิจในประเทศที่ซึมเซาอย่างเงินเฟ้อหรืออะไรต่อมีอะไรที่ที่ดูค่อนข้างซึมเซาเนี่ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าเศรษฐกิจไทยในระยะต่อไปถ้ามีปัจจัยเหล่านี้มาด้วยเนี่ยมันจะแย่ลงไปหมดเลยหรือเปล่าครับ
คิดหวังว่าไม่ เพราะว่าเราเนี่ยเราเนี่ยมันเราเราเนี่ยอยู่ท้ายแถวมากๆเลยนะครับเราเนี่ยค่อนข้างอยู่ท้ายแถวมากๆเลย
<laughs> ครับ อ๋อครับ อืม
อาจจะมีเรื่องหนึ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องการบิดเบือนอัตราแลกเปลี่ยน
อื
ซึ่งเขามีเงื่อนไขของเขาชัดสามเงื่อนไขนะครับว่าเกินดุลบัญชีเดินสะพัดเยอะๆนะครับว่าทุนสำรองระหว่างประเทศเพิ่มขึ้นมาก
ม ครับ อืม
แล้วก็การการอเมริกาขาดดุลการค้าด้วยเกิน สองหมื่น ล้านเหรียญถ้าเกิดติดแหไปตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะถูกเพ่งเล็งอีกนิดนึง แล้วก็อีกเรื่องที่บอกก็คือเมื่อกี้คือเรื่อง
อืม
ทรัพย์สินทางปัญญา
ทรัพย์สินทางทางปัญญาครับ
อืม
นะครับ แต่ว่า
อืม
น่าจะทรัมป์เนี่ยน่าจะไปดูเรื่องจีนเป็นหลักก่อน
อื
อืม
นะครับ แล้วก็ดูเม็กซิโกนึกออกไหมครับ
ม
ค่ะ
อืม
กว่าจะมาถึงเราเนี่ยเราน่าจะโอเคนะแต่ก็ต้องต้องไม่ใช่
อื ม
ต้องลุ้นกันเหมือนกัน
ไม่ระวังตัวนะครับ
อื
ค่ะ
นะครับ
ค่ะถ้างั้นถามถึงเศรษฐกิจไทยแล้วอยากเรียน
ม
ครับ
ครับ
ถามอาจารย์นี้ค่ะว่าคือขอเป็นความรู้ว่าตอนนี้อาจารย์มองเศรษฐกิจไทยยังไงแล้วการที่เงินเฟ้อของเราเท่าที่ได้ติดตามกันมาเนี่ยนะคะคืออยู่ในระดับเนี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์คือก็ถือว่าต่ำมากเนี่ย
ครับ อืมสองสามปีมาละใช่
มามาสองสามปีมาแล้วเนี่ยมันมันมีนัยยะสำคัญมันมีความหมายยังไงบ้างไหมคะอาจารย์
คือคือผมคิดว่ามีนะครับผมผมเริ่มเป็นห่วงว่าเงินเฟ้อของเราเนี่ยไม่มีเลยในช่วงสามปีที่ผ่านมาดูจากดัชนี
ค่ะ ค่ะ
ราคาสินค้าผู้บริโภคของกระทรวงพาณิชย์
ค่ะ
บางคนอาจจะบอกไม่จริงหรอกสินค้าก็ราคาขึ้นไปเรื่อยๆแต่ว่าในเมื่อเราดำเนินนโยบายทางการเงินแล้วเราเองก็ต้องใช้
นั่นน่ะสิคะ
ซี พี ไอ ของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็ต้องดูตรงนี้เป็นพื้นฐานเอาล่ะถ้ากลับไปดูนะจะไปดูว่าตั้งแต่เดือนพฤษภาคมของปี
ค่ะ
สองพันสิบสี่ สาม ปีกว่ามาแล้ว
อื ม
กับดัชนีวันนี้เนี่ยนะครับ ดัชนีวันนี้ต่ำกว่าวันนั้นด้วยแปลว่าสามปีที่ผ่านมาสินค้าราคาไม่ขึ้นเลย
โอ้โห
คราวนี้ความเสี่ยงก็คือว่าในความหมายความเสี่ยงคือว่าเมื่อเราคุ้นเคยกับการที่ราคาสินค้าไม่ขึ้นเลยเนี่ยมันแปลว่าเงินเนี่ยไม่เสื่อมค่าเลย
เออ ค่ะ อืม
เงินเฟ้อคือการเสื่อมค่า
ค่ะ
ของเงิน
ครับ
พอเป็นอย่างนี้นานๆเนี่ยคนก็จะเอาเงินไปทิ้งกองไว้เฉยๆได้
อืม
แล้วก็ไม่รู้สึกเสียหายอะไรตรงกันข้ามเงินบาทก็ดูเหมือนแข็งค่าขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ค่ะ
คนที่คิดว่าเอ๊ะทิ้งเงินเอาไว้ ก็ดีนี่
ก็ดี
เออ
เงินมันก็ไม่ได้
ใช่
เสื่อมมูลค่าอะไรค่ะ
เสื่อมเลยนะครับ
อืม
นอกจากนั้นแล้วถ้าเปรียบเทียบ ดอกเบี้ยนโยบายที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กับเงินเฟ้อที่ศูนย์เนี่ยกลายเป็นว่าดอกเบี้ยจริงของเราคือดอกเบี้ย หักด้วยเงินเฟ้อเนี่ยสูงที่สุด
อื
อืม
ในหลายๆประเทศเลย
ม
ค่ะ
อย่างเช่นที่อเมริกาที่เขาบ่นกันว่ารีบขึ้นดอกเบี้ยไปทำไมรีบขึ้นดอกเบี้ยทำไมเนี่ย
อืม
ดอกเบี้ยเขาอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่เงินเฟ้อเขาดู ซี พี ไอ เนี่ยเขาอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นดอกเบี้ยจริงเขาติดลบ
ค่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
ของเราดอกเบี้ยจริงบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์บวก
ค่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครึ่งด้วยซ้ำใช่ไหมครับฉะนั้น กลายเป็นว่าเงินทุนก็เลยมีไหลเข้ามาในประเทศไทยช่วยให้บาทแข็ง
อือฮึ
นะครับ ดุลบัญชีเดินสะพัดก็เกินดุล
อืม
แปลว่า cash flow เข้าประเทศบาทก็แข็ง
ค่ะ
อืม
นะครับ เมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ย มันเริ่มผมเกรงว่ามันจะเริ่มมีวัฏจักรยกตัวอย่างเราบอกว่าส่งออกเราดีมาก
ครับ
พอส่งออกดีมากภาพเนี่ย ดุลบัญชีเดินสะพัดก็
เกิน
ดีเกินคาด
ก็ดีเกินคาด
พอดุลบัญชีเดินสะพัดดีเกินคาดก็ทำให้บาทแข็ง
อืม อืม
พอบาทแข็งก็ทำให้เงินเฟ้อต่ำลงเพราะว่าบาทแข็งก็คือบาทมันมีมูลค่ามากขึ้น
ค่ะ มากขึ้นใช่
อืม
ใช่ไหมครับทำให้สินค้านำเข้าราคาถูกลงสินค้าที่เราส่งออกก็ทำให้ราคาเป็นบาทถูกลงด้วยเพราะว่าเราเราขายในต่างประเทศเราอาจจะไปขึ้นเป็นเงินดอลลาร์ขึ้นเขาก็ไม่ค่อยได้ก็เลยต้องมาลดเป็นเงินบาท
ค่ะ
อื
ทอนออกมามันจะลดลง
ม
อย่างนั้นก็เริ่มมีผลแล้วสิถ้างั้นตลาดในประเทศก็เริ่ม
เป็นวัฏจักรเลย อืม
ชักจะโอ้โหไม่มีกำลังซื้อ
อืม
อืม
คุณก็เลยไปส่งออกอีก
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมครับ มันก็เริ่มเป็นวัฏจักรผมเป็นห่วงคือตรงนี้ว่าเราอยู่ในวัฏจักรนี้หรือเปล่าก็คาดหวังกันว่าเดี๋ยวเงินเฟ้อจะกลับขึ้นมาแต่ที่เป็นห่วงคือว่า
เป็นวัฏจักรแบบนี้
เงินเฟ้อขั้นพื้นฐานหรือ core inflation ซึ่งหักเอาน้ำมัน
ค่ะ
กับ
อาหาร
กับอาหารสดออกไปแล้ว
อืม
นะครับเพราะว่าจะมีการพูดกันเสมอว่าเป็นเพราะ
ครับ
น้ำมันราคาลง
น้ำมัน
อืม
หักกันออกไปแล้วเนี่ย เงินเฟ้อพื้นฐานของไทยเคยสูงที่ประมาณ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อสามปีที่แล้วตอนนี้เหลือแค่
อืม
จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
อืม
นะครับ
อืม
ฉะนั้นมันมีแนวโน้มอยู่ที่ทำให้ที่ดูเหมือนกับมีทำให้เงินเฟ้อเนี่ยมันไหลลงไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเงินเฟ้อมันต่ำกว่าที่คาด แล้วถ้าเราคาดการผิด
อืม
เราคาดการเงินเฟ้อสูงไปเนี่ย ดอกเบี้ยนโยบายก็จะสูงไปด้วย
อ
อืม
ใช่ไหมครับสูงเกินไปด้วยเพราะคุณไปคาดคุณไปนึกว่าเงินเฟ้อสูงนี่
ื ม
ค่ะ
คุณก็เป็นดักเอาดอกเบี้ย ไปดักไว้ให้มันสูง
ดักไว้ก่อน
ค่ะ
แต่ถ้าสมมติว่าการว่าเงินเฟ้อมันต่ำกว่าที่คาดเยอะเนี่ยก็จะกลายเป็นว่า
อืม อืม
ดอกเบี้ยค่อนข้างตึงเกินไปนะครับ
อืม
ก็น่ากลัวนะอาจารย์
ก็คนที่ได้รับความกระทบที่สุดเนี่ยจะกลายเป็น เอส เอ็ม อี
ค่ะ
อื
นะครับ ก็ถ้าผมคุยในเชิงเทคนิคก็จะเล่าให้ฟังได้แต่ว่าพูดเร็วๆคือว่าในช่วงที่เงินเฟ้อต่ำเนี่ย
มก็เหมือน
เอส เอ็ม อี เนี่ยจะมีปัญหาว่า margin จะ squeeze
ใช่ค่ะ
จะแคบ
ค่ะ
อืม
นะครับ margin จะแคบ แล้วก็อย่างที่เราเห็นเราก็เริ่มเห็นว่า เอ่อ เอ็น พี แอล ของ เอส เอ็ม อี เนี่ยก็ปรับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ครับ อืม
อาจารย์คะสุดท้ายนี้เนี่ยเดือนสิงหาคมค่ะเรามีประเด็นอะไรบ้างที่ต้องจับตาดูกันบ้างคะ
ผมกลัวจะเป็นเรื่องจีนกับ
อืม
อเมริกาเป็นหลักนะครับ
อเมริกา
เพราะทรัมป์เขาเริ่มกลับมาสั่งให้
ค่ะ
ยู เอส ที อาร์ เป็นแนวหน้าในการดำเนินการความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับจีน
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ย
ค่ะ
เขาเคยบอกว่าเพลาๆไปก่อนเรื่องการค้าให้จีนไปทำการบ้านเรื่องเกาหลีเหนือ
อืม
อืม
กลัวว่าพอเปลี่ยนตรงนี้มาเนี่ยมันจะค่อนข้างจะพลิกผัน ตรงนี้ไปในสู่บรรยากาศทางการค้าที่เป็นลบได้มากครับ
อืม
วันนี้ชัดเจนมากค่ะอาจารย์คะฟังแล้วดูเหมือนจะห่อเหี่ยวใจนิดๆแต่ยังไงเราก็ต้องทนสู้กันต่อไปนะคะยังไงทราบว่าอะไรเป็นปัจจัยความเสี่ยงแล้วเรายังพอที่จะรับมือได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการของเราย้อนหลังได้นะคะทางเว็บไซต์ของ Money Channel ดับเบิลยู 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 ดอท MoneyChannel ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่าจะเข้าไปที่ YouTube เพียงพิมพ์คำว่า KKP Focus ค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะเราสามคนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ